ไปนอนละปูนกั๋นบ่เจ้า วันนี้เฮาจะปาไปแอ่วบ้านไม้สุขมอกม่วน บ้านไม้หลังน้อย ในโซนอำเภอแม่ทา จังหวัดละปูน บ้านไม้หลังนี้เป๋นบ้านไม้ตี้สร้างเอง คนตี้มาแอ่วบ้านไม้ จะเป๋นอารมณ์มาแอ่วบ้านญาติตี้อยู่ต่างจังหวัด เมื่อมาถึงบ้านแล้ว แขกสามารถเดินเก็บพืชผักต่างๆ ในบ้าน เอามาทำเป๋นอาหารเมื่อแลงได้เลย ผักเฮาปลอดสาร อยากหื้อคนตี้มาแอ่วในบ้าน มีความฮู้สึกว่าเหมือนเฮาได้มาแอ่วบ้านญาติตี้อยู่ต่างจังหวัด ลมเย็นๆ ทำกับข้าวเสร็จนั่งกิ๋นข้าวอู้กั๋น เล่นกับน้องแมว ตี้จะออกมาทักทายผู้คน บ้านเฮามีแมว เปิ้นจะชอบออกมาทักทายและเล่นกับผู้คนตี้มาแอ่วบ้านในแต่ละทริป บ้านไม้มีห้องนอนสองห้อง มีระเบียงกับห้องโถง เป๋นห้องเสริมตี้หื้อแขกได้นอนได้ อากาศเย็นสบาย ม่วนอกม่วนใจ๋ มีอาหารเช้าตี้สามารถเลือกได้ สั่งเจ้าของบ้านได้เลยว่าใค่อยากกิ๋นอะหยัง สักกำเฮาจะเตรียมตั๋วกั๋นตี้จะออกไปแอ่ววัดหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัย วัดประจ๋ำจังหวัดละปูน ปาแขกในบ้านไม้ไปทำบุญกั๋น แล้วก็แอ่วหาของกิ๋นในตั๋วเมืองละปูน หลังจากตี้ทำบุญแล้ว วันนี้เฮาจะปาแขกไปกิ๋นข้าวขาหมู ข้าวขาหมูหลังกาด เป๋นข้าวขาหมูสูตรโบราณ เนื้อนุ่ม ลำขนาดเจ้า อยากหื้อคนได้มาจิม ออกจากตั๋วเมืองละปูน เฮาปาแขกชุดนี้ไปแอ่วตี้เก๊าไม้ล้านนารีสอร์ท เก๊าไม้ล้านนาเป๋นโรงบ่มยาสูบโบราณ ตี้เอามาพัฒนาเป๋นแหล่งท่องเที่ยว ได้รางวัลจากนานาชาติหลายตี้ เก๊าไม้ล้านนาเป๋นรีสอร์ทตี้อุดมไปด้วยความเขียว มีมุมถ่ายรูปหลายตี้ อยู่ในเขตของอำเภอสันป่าตอง มีคาเฟ่อยู่ในรีสอร์ทตี้หื้อเฮานั่งกิ๋นนั่งดื่ม ชื่นชมความงามของธรรมชาติ ความเขียวชอุ่ม เฮานั่งอยู่ในเก๊าไม้ล้านนารีสอร์ท ใจ๊เวลาเมินพอสมควร นั่งพักผ่อนกั๋นเมินๆ เก็บแรงเอาไว้ แหมสักกำ เฮาจะปาแขกไปเดินแอ่วกั๋นตี้อุทยานแห่งชาติแม่วาง นั่งพักผ่อนกั๋นหื้อเต๋มตี้ กิ๋นน้ำ ถ่ายรูป เก็บบรรยากาศ เก็บความทรงจ๋ำตี้ดีงามไว้ เป๋นทริปครอบครัวตี้ม่วนอกม่วนใจ๋ แหมสักกำ เฮาจะพาทุกคนไปตี้อุทยานแห่งชาติแม่วาง เพื่อตี้จะเตรียมตั๋วขึ้นผาช่อ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกแห่งนึ่ง ตี้ทุกคนมาแล้วบ่ดีพลาดตี้จะไป ผาช่อเป๋นหน้าผาสูงชัน สูงประมาณ 30 เมตร มีความโดดเด่นและสวยงาม เกิดจากก๋านเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา ซึ่งเป๋นทางเดินของสายน้ำปิงเมื่อหลายพันปี๋มาแล้ว มีขนาดใหญ่และอาณาบริเวณกว้าง ซึ่งทุกคนตี้มาจะต้องประทับใจ๋ เฮาใช้เวลาเดินทางประมาณ 400 กว่าเมตร เดินทางได้พอเรียกเหงื่อนะเจ้า บ่อิดล้ำไป แต่ความสวยงามของธรรมชาติ ของสิ่งตี้แปลก ทำหื้อทุกคนหายเหนื่อย และมีความสุขกับสิ่งตี้ได้หัน ใค่หื้อทุกคนได้มาหันตวยกั๋นด้วยสายต๋าของตั๋วเก่า เฮาเดินทางปิ๊กต๋ามเส้นทางเดิม แต่เป๋นทางตี้คดเคี้ยวเล็กน้อย เป๋นซอยแคบๆ ซึ่งก็จะเดินม่วนดี เก็บภาพสวยงาม ถ้ามาแอ่วกับเฮา เฮาจะมีฮูปงามๆ หื้อทุกคนปิ๊กเอาไปนะเจ้า ออกเดินทางจากผาช่อปิ๊กมาตี้บ้านไม้ ใจ๊เวลาเดินทางประมาณ 40 นาที นั่งรถบ่อิดล้ำไป ปิ๊กมาพักผ่อน กิ๋นข้าว ทุกคนนอนหลับ เพราะว่าอ่อนแฮง ใจ๊พลังงานเดินกั๋นค่อนข้างนัก เก็บความประทับใจ๋เก็บไว้ เพื่อตี้ว่าวันพูกเฮาจะปิ๊ก และไปจากบ้านไม้หลังนี้ หวังว่าเฮาจะได้ปิ๊กมาปะกั๋นแหมครั้ง มาม่วนมาสุขใจ๋ไปตวยกั๋น ในบ้านไม้สุขมอกม่วน ยินดีจัดนักเจ้า